แน่นอนนี่คือตัวอย่างโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำในภาษาไทยสำหรับช่อง Sa Car Review เกี่ยวกับการรีวิวแปลนพื้นรถปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมข้อมูลสเปคและฟีเจอร์พร้อมบทแนะนำช่องและการชวนกดติดตามช่วงท้าย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Car Review ช่องที่รวบรวมทุกความเคลื่อนไหวในโลกของยานยนต์ รีวิวเจาะลึกสเปคเต็มฟีเจอร์เด่นครบทุกเรื่องที่คนรักรถต้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถยอดนิยม หรือเทคโนโลยีล่าสุดในวงการเราจะนำข้อมูลจริงจากแหล่งเชื่อถือได้ มาถ่ายทอดให้คุณแบบเข้าใจง่ายและละเอียดทุกมุมมอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมแปลนพื้นรถหรือ floor plan ของรถรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่น่าสนใจโดยเน้นในเรื่องขององค์การออกแบบภายใน การจัดสรรพื้นที่และการใช้งานจริงทั้งในรถยนต์นั่งทั่วไปรถ เอส ยู วี รถ เอ็ม พี วี และรถเพื่อการพาณิชย์ซึ่งแปลนพื้นถือเป็นจุดสำคัญที่มีผลต่อความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและประสบการณ์โดยสารของผู้ใช้งาน เริ่มจากรถยนต์นั่งขนาดกลางปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหลายค่ายเน้นการจัดวางเบาะแบบ modular สามารถพับเก็บหรือปรับรูปแบบได้อย่างหลากหลาย พื้นรถถูกออกแบบให้เรียบเนียนจากหน้าไปหลัง ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังสามารถยืดขาได้สะดวก พื้นที่วางขาสูงขึ้นกว่าเดิมประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ในหลายรุ่นเบาะนั่งใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่รองรับน้ำหนักได้ดี เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง และบางรุ่นยังสามารถเปิดใต้พื้นรถเพื่อเก็บของเพิ่มเติมได้อีกด้วย ในกลุ่มรถ เอส ยู วี ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงด้านแปลนพื้นอย่างชัดเจน หลายแบรนด์ออกแบบให้พื้นรถแบนราบยิ่งขึ้นเพราะใช้แพลตฟอร์มรถไฟฟ้า ทำให้ไม่ต้องมีคานกลางและเพลากลาง พื้นที่ภายในจึงโล่งขึ้นห้องโดยสารขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นเบาะตอนสองสามารถเลื่อนได้ยาวขึ้น รองรับการใช้งานแบบ ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งอย่างยืดหยุ่นในบางรุ่นที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นใต้เบาะหน้าและหลัง เสริมฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัยมากขึ้น รถ เอ็ม พี วี ปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุง floor plan อย่างชาญฉลาดโดยเฉพาะในกลุ่มรถครอบครัวพื้นรถออกแบบให้เรียบแบบ one level ไม่มีการยกพื้นกลางทำให้ผู้สูงอายุหรือเด็กสามารถเข้าออกได้สะดวก การจัดวางเบาะแบบแถวที่ สาม สามารถพับลงเรียบกับพื้นเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ บางรุ่นเพิ่มฟีเจอร์เบาะแบบ captain seat ที่สามารถปรับหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อความสะดวกในการนั่งสนทนาหรือเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานภายในรถ สำหรับรถกระบะหรือรถเพื่อการพาณิชย์ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีการปรับแปลนพื้นเช่นกันโดยเฉพาะพื้นห้องโดยสารมีความสูงและความแข็งแรงมากขึ้นเพื่อรับน้ำหนักบรรทุก ระบบพื้นท้ายกระบะออกแบบให้ใช้งานสะดวกขึ้น มีระบบบล็อกแบบใหม่ที่เพิ่มความปลอดภัยต่อการวางอุปกรณ์หรือสินค้า ในรุ่นที่เป็นกระบะสี่ประตูพื้นเบาะหลังสามารถพับยกขึ้นเพื่อให้พื้นที่สำหรับเก็บของในห้องโดยสารด้านหลังมากขึ้น ด้านสเปคของรถรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดยรวมมีความน่าสนใจมากเพราะหลายรุ่นเลือกใช้วัสดุอลูมิเนียมหรือคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อให้รถเบาแต่แข็งแรง ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันหรือเพิ่มระยะทางของรถไฟฟ้ามากขึ้น ระบบพื้นรถติดตั้งฉนวนกันเสียงแอร์และกันความร้อนที่มีคุณภาพสูง ทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นและเย็นขึ้นในสภาพอากาศร้อนอย่างในประเทศไทย ในเรื่องของฟีเจอร์รถหลายรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยี smart floor ที่สามารถควบคุมระดับความร้อนของพื้นรถได้โดยผ่านหน้าจอสัมผัส มีระบบไฟ แอล อี ดี ติดพื้นเพื่อความปลอดภัยเวลากลางคืน และในรถบางรุ่นที่หรูหรากว่านั้น จะมีฟังก์ชันพื้นรถที่สามารถสั่นเบาๆ เพื่อช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดสำหรับผู้โดยสารที่นั่งทางไกลเป็นเวลานาน พื้นรถบางรุ่นยังรองรับระบบเก็บพลังงานหรือ solar floor ซึ่งช่วยชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่เสริม หรือให้ไฟกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กภายในรถ เป็นแนวคิดใหม่ที่หลายค่ายกำลังพัฒนาเพื่อให้รถกลายเป็นพลังงานสะอาดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในอนาคตอันใกล้นี้ นอกจากนี้ในรถไฟฟ้า Full อี วี แผงพื้นมีบทบาทมากขึ้นเพราะต้องติดตั้งแบตเตอรี่ความจุสูงไว้ด้านล่าง ระบบระบายความร้อนจึงถูกฝังไว้ในพื้นรถด้วยเช่นกัน และจำเป็นต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงและปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งผู้ผลิตได้ออกแบบมาอย่างละเอียดเพื่อความมั่นใจของผู้โดยสาร โดยสรุปแปลนพื้นรถในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่เรื่องการจัดวางอุปกรณ์ภายในเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการออกแบบเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ เพิ่มความสะดวกความปลอดภัยและประสบการณ์การโดยสารที่ดีกว่าเดิม สำหรับใครที่กำลังมองหารถใหม่ในปีนี้ อย่าลืมให้ความสำคัญกับรายละเอียดของพื้นรถด้วย เพราะมันมีผลต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมากกว่าที่คิด หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SA Car Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆในวงการยานยนต์ทั้งรีวิวรถรุ่นใหม่สเปคล่าสุดและฟีเจอร์เด็ดๆที่เราจะอัปเดตให้ชมกันทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป